มีอะไรให้เพื่อนๆดูนะคะ เมื่อวานแดดออกวันเดียวแบบร้อนปี๊ดเลยนะเพื่อนๆแล้ววันนี้ก็ครึ่งวันเนาะร้อนแบบร้อนปี๊ดอะเป็นอย่างเงี้ยสลับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ปี๊ดมากนะคะ เวลาปี๊ดมันน้อย แต่เมื่อวานเนี่ย ทั้งวันสิ่งที่ได้คือ โอ้ยนี่เห็นไหม คือเหี่ยวไปเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นคืออาการแบบแย่มากน้องไม่ได้เป็นเหี่ยวเขียวนะคะ แต่ว่า มันร้อนจนมันทนไม่ได้แล้วน่าจะขาดน้ำไปช่วงหนึ่งค่ะ ขนาดว่า กระสอบไม่แห้งนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ลงมารดน้ำตอนประมาณบ่ายสอง นี่เป็นอย่างนี้เลย นะคะไม่น่าจะฟื้นนะคะ ดูจากสภาพแล้ววันนี้ก็รอให้เขาฟื้นอยู่เขาไม่ฟื้นเลยนะคะ นี้อาจจะ รอยอดใหม่นะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆก็คือ รอแขนงนะคะ แล้วก็เลี้ยงแขนงแทนนะคะ คือกิ่งสมบูรณ์มาก นี่แล้วมันไม่ได้เป็นต้นเดียวนะ แต่คือช่อเนี้ยวิกฤตที่สุด จะเป็นอย่างเงี้ยเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกนี่ ตัวนี้ก็เป็นนะคะเมื่อกี้เป็นเชอร์รี่ Yellow Cherry นะคะ อันนี้เป็น Kingfisher นะคะ นี่ เยอะมาก แล้วก็โซลาริโนก็เป็น โซลาริโนฝั่งนี้ก็เป็นนะคะ ตอนแรก มันจะเป็นร้อนสลับมืดอย่างเงี้ยมาตลอด แต่เมื่อวานคือปี๊ดจริงๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือเราก็พยายามอดน้ำนะคะ ใบมันตกก็แบบ เอ๊ะ สงสัยว่าเหี่ยวเขียวไหมเหี่ยวเขียวไหมก็พยายามลดเชื้อรานะคะ ลดบาซิลัสนะคะ ให้เขา แต่ก็ดูว่า มันร้อนที่ไรแล้วมันเหมือนอาการมันขาดน้ำใบมันตกๆนะคะ ไม่น่าจะเป็น ไวรัสได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สัมผัสกับพื้นดินข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปลูกในกระสอบ แล้วก็ เอาพลาสติกปูอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือทำอะไรก็ค่อนข้างระวัง ไม่ใช้กรรไกร ตัดแต่งกิ่ง จากต้นนี้ไปหาต้นนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเผื่อต้นนี้มีเชื้ออีกต้นหนึ่งมันก็จะติดเชื้อสำหรับพวกที่ชอบใช้กรรไกรหรือมีดนะคะ ตัดแต่งกิ่งต้นมะเขือเทศ เวลาติดเชื้อเนี่ย มันก็จะติดจากกรรไกรหรือมีดจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่ง ยังไม่เคยแนะนำให้ใช้พวกนี้เลย ถ้าใช้ทุกครั้งเสร็จหนึ่งต้น คุณใช้กรรไกรตัดแต่งหรือมีดตัดแต่งเสร็จหนึ่งต้น คุณต้องล้างแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ที่มีดของคุณนะคะ แล้วถึงจะไปตัดแต่งอีกหนึ่งต้นได้นะคะ นั่นคือวิธีที่ถูกต้องในการฆ่าเชื้อนะคะ ไม่ใช่ว่าแต่งต้นนี้เสร็จฉันก็จะไปตัดใบต้นนั้น ตัดใบต้นนั้นเสร็จฉันก็จะไปตัดใบต้นนี้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้ามันมีเชื้อโรคมาหรือมีไวรัสมา ติดกันหมดเลยนะคะ ถ้าต้นไม่แข็งแรงแล้วก็ จะมีเพื่อนๆบางคนก็คือจะแบบ จะกังวลเรื่องโรคไวรัสเขียวเขียวมาก เอ้ยไม่ใช่เรื่องโรคไวรัสใบหยิกมากเลยนะคะ เขียวเขียวเป็นแบคทีเรียพูดผิด ไวรัสใบหยิกนะคะ ก็ อยากจะบอกว่าถ้าซื้อเป็นพวกตระกูลโซลาริโน คิงฟิชเชอร์ อย่างเงี้ยค่ะ จากที่นี่ไปนะคะ ก็คือมันจะเป็นพันธุ์ค่อนข้างต้านไวรัสอยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นอาลูลูนะคะ เชอรากี หรือว่าคอสโตลูโต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นพันธุ์ที่ต้านไวรัส ก็คือ สามารถทนทานต่อไวรัสได้ดีกว่า ได้ในระดับหนึ่งนะคะ อันเนี้ย ตอนนี้ก็คือฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นสวีทบอยนะคะ สวีทบอยจะไม่ค่อยทนต่อไวรัสใบหยิกนะคะ เอาออกไปเกือบ10ต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็มีที่หนักๆต้นมันใหญ่แล้วมีตะกร้าว่าง แล้วก็มันมีบางอันที่แบบต้นมันยังไม่ค่อยสูง ก็ใช้วิธีถอนทิ้ง แต่ว่าอันนั้นคือมันออกผลแล้วติดผลใหญ่แล้วก็เลยแบบเอาไปเลี้ยงกินผลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเสียดาย แต่ว่าเอาไปเลี้ยงไกลๆจากที่นี่นะคะ แต่ว่าโซลาริโน่เนี่ยตอนเนี้ยก็คือ ปลูกเยอะกว่าสวีทบอยเนาะ สวีทบอยน่าจะปลูกอยู่ประมาณไม่แน่ใจ30หรือเปล่า โดยประมาณตายไปเกือบ10อันนี้โซลาริโน่ปลูกอยู่ 70-80 ได้ติดไวรัสไป1นะคะ ตอนนี้แล้วก็ สวีทอุบลยาเอ้ยไม่ใช่สวีทอุบลตัว ลืมชื่อดูสิ Kingfisher นะคะ โอใบไหม้ มันแห้งจนไหม้ Kingfisher ยังไม่เจอนะคะ แล้วก็สวีทอุบล สวีทอุบลต้นยังเล็กอยู่ ยังไม่เจอนะคะ เพราะว่าสวีทอุบลเราจะเป็นรุ่น2นะคะ รุ่น2ที่เอาเข้ามา รู้สึกจะห่างกันอยู่ประมาณเดือนกว่าไม่แน่ใจนะคะ ลืมเป็นคนจำวันเวลาไม่ได้ ขนาดว่าไอ้เนี่ยหัวใจของเบียร์ว่าไม่เคยติดไวรัส ใบหยิกเลย ปีนี้โดนไป1ต้น เราปลูกแค่6ต้น เรา <laughs> ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ แล้วก็แบบ เอ้ย เสียดายจัง แล้วก็ไอ้ที่ได้มาจากเชียงใหม่ พวกอะไรอะ ซาลีน่า สแกเรต ฟามิงโก อะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้แล้ว 4สายพันธุ์ พวกนั้นไม่รอดเลยนะคะ พวกนั้นแบบ ติดไวรัสอื้อเลยนะคะ สแกเรต ปลูกมาได้2เมล็ดพันธุ์ที่ขึ้น ก็ไปหมดแล้วทั้ง2เมล็ดพันธุ์ที่ขึ้นนะคะ ติดไวรัสหมดเลยนะคะ ก็แสดงว่าพันธุ์เขามันไม่ทนกับ ไวรัสนะคะ แล้วก็เป็นพวกเชอรากี แล้วก็อันนี้ yellow ของเรายังไม่ติดนะคะ ฝั่งเนี้ยแมงหวี่เยอะมาก เลือกอยู่ฝั่งเดียว แต่ว่าก็ยังไม่ติดนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็จะมีมะเขือเทศ ตำส้มตำอ่ะ มะเขือเทศสีดานะคะ เยอะจนลืมชื่อ ปีนี้ประมาณ21 สายพันธุ์นะคะ ในนี้ 21 สายพันธุ์นี่ 3แถวใหญ่ 6 แถวเล็กนี้ 21 สายพันธุ์นะคะ ทั้งหมด อันนี้จะเป็นมะเขือเทศสีดานะคะ นี้เราก็ปลูกอยู่ 4 ต้น โตไม่เท่ากันเลย เม็ดก็ออกไม่เท่ากันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต้นตรงนี้เราจะไว้ทำพันธุ์นะคะ อันนี้ได้มาจากของอาจารย์บุญส่งเมาบนนะคะ อาจารย์บอกว่า ของดีให้มาเพราะว่ามันเป็นต้นเป็นมะเขือเทศสีดาที่สามารถปลูกได้ตลอดปีนะคะ เพื่อนๆแล้วก็ทนไวรัสมาก ค่อนข้างทนทานต่อโรคอย่างนี้ดีกว่าอ่ะตัวนี้จริงไม่จริงก็น่าจะจริงเพราะว่าเพิ่งจะเริ่มมาติด ไอใบ แมลงกันแมลงเนี่ยค่ะ ตรงนี้จะติดไว้แค่1อันกับอีก1อัน แต่ว่าลืมลอกเทปไอ้ลอกเทปใสออกก็กับว่าเราติดไว้ตรงนี้1อัน แล้วก็ไม่ได้ติดยาวเลยจนถึงตรงโซนนู้นนี่เพิ่งจะมาลงวันนี้นะคะ ก็เป็นเดือนแล้วจนไอ้พวกนั้นโตหมดแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรกับเขาเลย สรุปว่าแมงหวี่ข้างหลังก็เยอะด้วย เพราะว่าหญ้าขึ้นเนี่ยเพิ่งถอนหญ้าไป หญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยนี่ถุงหญ้านะคะ ก็ไม่เป็นค่ะ ยังไม่เป็นไวรัส เดี๋ยวใครสนใจนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆก่อนให้เขาออกลูกสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวอาจจะเปิดจองนะคะ อันนี้เราอาจจะไม่ได้ขายผล แต่เราจะไว้สำหรับขายเมล็ดพันธุ์อย่างเดียวเลยนะคะสำหรับมะเขือเทศสีดาที่สามารถปลูกได้ทั้งปีและทนโรคมาก เพราะว่า ตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ดูแลจริงแหละ เราก็อยากลองของด้วยว่ามันจะติดไวรัสไหม มันไม่ติดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปใหม่ค่ะ ก็คร่าวๆค่ะบรรยากาศยามแลงนะคะ จะมืดแล้วล่ะ ประมาณ6 โมงจะครึ่งแล้วตอนนี้นะคะ นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ เหนื่อยหน่ายกับแดดมากเลย แรงก็แรงไปเลย ไม่มีก็ไม่มีไปเลย คือต้นคนยังไม่ไหวอะต้นไม้คือแบบปรับสภาพยากมากเลยนะคะ สภาพ นี่ อันนี้ก็เข้ามาปลูกทีหลังอีก คือเอามาซ่อมเยอะมากเลยนี่ก็ซ่อมนะคะ คือ อันเนี้ยติดไวรัสจนแบบโอ้ย ถ้าไม่อร่อยนี่เราเพื่อนๆไม่มีลูกค้าประจำสำหรับตัวนี้คือไม่อยากปลูกแล้วนะคะกำลังเดี๋ยวหาสายพันธุ์มาทดแทนอยู่ กำลังปลูกทดลองอยู่ประมาณ2สายพันธุ์สีเหลืองนะคะ ถ้าได้รสชาติดีหวานหอม คล้ายๆกันก็อาจจะ bye bye กับสวีทบอยแล้วนะคะ เพราะว่า มันเป็นพาหะไวรัสใบหยิกค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ลูกค้าชอบมาก เพราะว่ามันหวานหอมเหมือนผลไม้ นะคะ กลิ่นมะเขือเทศเขาแบบคือมันไม่มีอ่ะ แต่มันหวานมันหอมเหมือนผลไม้จริงๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ ก็ยังต้องยอมปลูกมันต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ